สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Ark Survival Emo on Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมา เปลี่ยนสีสัตว์นะฮะ ก็ ง่ายๆครับ แค่เรามีเบอร์รี่สัก อันนะฮะ ก็คือเบอร์รี่แบบอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ได้เบอร์รี่เหลือง อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะฮะ เบอร์รี่ เมโจเบอร์รี่เนี่ยใช้ไม่ได้ กับเบอร์รี่ดำ อันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ ใช้ได้ก็มีเบอร์รี่ ฟ้าเบอร์รี่เหลือง แล้วก็เป็นเบอร์รี่แดงนะฮะ โอเค หลังจากที่เราได้เบอร์รี่มาแล้วนะฮะ เราก็ จะทำการ ใส่มัน เราขี่มาอยู่ในนี้ได้ไง หลังจาก สิ่งที่เราต้องมีนะฮะ คือไม้ เอาออกก่อน <coughs> มีเอาถ่านแล้วก็น้ำนะฮะ นี่นะฮะ เริ่มการเผา นี่นะฮะ มันจะมีบอกว่ากี่วิ มันก็จะให้มา5อันนะฮะ นี่นะ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะฮะ เราก็ ดับไฟก่อน เราก็จะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การ บดแอมเบอร์นะฮะ เนี่ย มันจะให้มา วิธีหาแอมเบอร์ง่ายๆนะฮะ ก็คือ ดูโฆษณาครับ เนี่ย มันจะมีเนี่ย โฆษณา มีบอกอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะ หลังจากดูโฆษณาแล้ว เราก็จะทำการบด เมื่อได้ผงมาแล้วนะฮะ แล้วก็ จะเอาผงเนี่ย นะฮะ เราจะเอาอันเนี้ย เราจะเห็นอยู่ว่าเราจะใส่อะไรก็ได้นะฮะ ใส่ สีดาบหรือสีผงก็ได้ อย่างเช่นผมใส่ดาบอะไรเงี้ย ดาบก็จะกลายเป็นสีม่วง อะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่หลังจากที่เราก็ใส่ไปเลย อย่างเช่นผมอยากจะ เปลี่ยนสีของอีกัวโนดอน แล้วก็จะใช้ผงเนี่ยนะฮะ เนี่ยผงนี้ กด แล้วเวลมันก็จะเพิ่มด้วยนะฮะ ในตัว อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ เห็นบางช่องเขาทำมา เนี่ยสีของมันก็เริ่มเปลี่ยนเนาะ มันจะเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยเว้ย แล้วก็เวลก็จะเพิ่มด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ อะไรประมาณนั้น มา อันนี้ผมก็ย้อมให้ แรปเตอร์ไปแล้วเนี่ย สีแดง ผมว่าแรปเตอร์มันสีแดงมันไม่ค่อยสวยเนาะ มันยังไม่สดเท่าอันนี้ไง เนี่ย มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสี แล้วก็กด รอเวลา มันก็จะมีเวลาบอกนะฮะ กดนี่ มันก็จะให้เวลมา เราก็จะเลือกจะอัพอะไรก็ได้นะ ส่วนผมว่าอัพ stamina ไม่ค่อยมีผลกับอีกัวโนดอนนะ ผมว่าอัพเป็น speed ดีกว่า หรือไม่ก็เลือดนะฮะ อะไรประมาณนั้น โอเคนะ วิธีต่อไปก็ นี่ครับ ข้างๆผมเลยครับ ทัวร์ถ้ำครับผม อันนี้ถ้าหมายถึงแบบการ เพิ่มเวลสัตว์นะ ส่วนอันนี้จะเป็นการเพิ่มเวลของคน นะฮะ ก็ บุกไปเลยฮะ ถ้ำ อันนี้อาจจะตายก็ได้นะฮะ เพราะว่าถ้ำมันอันตรายมาก นะฮะ โอ้โหแหลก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  สิ่งที่เราต้องมีนะฮะ ก็คือ ใจฮะ <laughs> ยังต้องเตรียมใจให้พร้อมนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ไอ้นี่คือมันตายอยู่แล้วเว้ย คือเราก็แค่มาเอาของแค่นั้นเองนะฮะ หรือไม่ก็เซฟให้ได้ที่สุดเว้ย หรือ เนี่ย มันก็จะมาเพียบเลยเนี่ย โอเค ค่อยๆลากมันมา ค่อนข้างเปลืองของครับ จริงๆผมไม่กลัวแมงป่องนะเว้ย ที่ผมกลัวเนี่ย ตอนเนี้ยคือ ค้างคาวนะฮะ เนี่ย ดูดิ แม่งเยอะ โอ้ย ร้อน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  อย่างนี้มันก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปเรื่อยๆเลย เพราะว่ามอนไม่จะเกิด มันเกิดทุกเวลาอยู่แล้วนะฮะ ยังไงมันก็เกิด ออกจากถ้ำเนี่ยมันก็เกิดแล้วนะฮะ ก็ ร้อน <laughs> ร้อนเหรอ โอเค หลังจากที่เราออกมาจากถ้ำก็ ผมไม่ได้ออกมาทำอะไรหรอก <laughs> ออกมาเอากระสุนนะ เพราะว่าลืม โอเค หลังจากที่เราได้กระสุนมาแล้ว เราก็ กลัวที่ไหนอะครับ บวกไปเลยค่ะ โอ้ย แหลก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  ไป <coughs> ไปไป ยิ่งอยู่ในถ้ำนี้แม่ง มันจะยิ่ง นี่ ยิงไปเลย ตายหนึ่ง มาเพียบเลยเว้ย เฮ้ย เร็วๆ ชิงดิครับ รออะไร เฮ้ย ตรงนี้ลาวา ไปนู่น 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 เฮ้ย โอ้ มาเพียบเลย นี่ ยิงไปก่อน ไม่โดน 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 สับตีนแตกเลยฮะตอนนี้ เฮ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ได้วะ อ๋อ น่าจะเป็น หิวน้ำแน่เลยเนี่ย อย่ายุ่งกับโต๊ะ กูวิ่งได้ดีว่ะ ตามมาปะเนี่ย ฟาด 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 อ้าว หาย อ๋อ น่าจะแรนดอมกลับไปที่เดิมนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะ สำหรับการเปลี่ยนสีสัตว์เนี่ย แล้วก็การ ลงถ้ำ ฟาร์มเวล อะไรประมาณนั้น ฟาร์มแค่หน้าก็พอไม่ต้องฟาร์มหลังนะ เพราะว่าหน้ามันก็เยอะและหลังมันจะขนาดไหน นี่นะ เป็น ผักที่ผมปลูกนะ ก็เป็นข้าวโพดกับ มันฝรั่ง นะฮะ เนี่ย เดี๋ยว part หน้าจะทำเป็น จับแกโลนิมัสนะฮะ เพราะว่าตัวมันผมก็งงนะ เพราะว่ายิงยาสลบไปแล้วมันไม่สลบนะ เพราะว่าค่าสลบมันลดค่อนข้างที่จะเร็วมากนะฮะ เพราะว่าแกโลนิมัสนี่น่าจะจับยากพอตัวเลยนะ เอาล่ะฮะ นี่สำหรับคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า